ตอบไปเช็ดแม่
ปาบลงบันไดนี่
อืม ผมอยู่ในพวกรอป่า
ตัวนี่หนึ่งตัวทางยาวแล้วปลามาลงสามแยกอีกหนึ่งตัวนะบีบเข้ามาอยู่แต่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนเลยดิ
อ่า ใช่ อีกเข้ามากลายไปอยู่แถวเนี้ย
เออไม่ไปไหนเลยดิ
เป็นที่แอบห้องเอกองห้องเอ กับกองบัฟ
ไม่ไปไหนเลย
เพราะหนึ่งแถวเนี้ยโดนแฟดด้วย เราเล่นยาแล้วปาแฟด กายยิ่งถอยเข้าห้องเอเข้าไปใหญ่ ระเบิดไม่พอฟอกยิ่งขาวแต่เราโดดละถ้ายาวปลาลงนี่
แต่เรา
ทั้งระเบิดทั้งแฟดทั้งระเบิดทั้งแฟด
ไม่เล่นไวเอาอ่ะ
หนึ่งก็มาถึง พอยาวได้เข้าสบาย ถ้าคนต่าง
ก็ถ้า ไอเล่นแทนไฮได้ปะล่ะ หรือว่าไม่ได้อ่ะ
เล่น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 ทางสั้นอ่ะนะให้ไอเล่นก็ได้พอไอมาช้าไม่ให้ไอปาระเบิดอย่างเดียวก็ได้ ปาระเบิดก็ค่อยล็อก
ใช่ตาม
เพราะผม
ไอจะชาร์จหรือไอจะชาร์จช่วยซับหรือเปล่าแบบไวเปล่า
เออนั่นไงไม่เป็นไรท่านให้ไอมาเล่นนี่ให้ตะโอมกับตาไฮ ตอนตะป๋อมต้องมาสอนไอปาระเบิดตรงเนี้ย ปาหนึ่งลูกใช่ไหมปาเขานี่หนึ่งลูกเสร็จแล้วก็ให้ไอปาฟอกลอนแท่นเอเสร็จ
อือหือ
แล้วเล่นตัวอุ้ยทำไม
อยากเล่น ก็อยากเล่นนี่นะ
ก็เล่นตัวตัวเองไปเด้ ไปเล่นตัวเองเลย
ตัวเองจะเล่นกับเขาเหรอ
อืม
เล่นปะ
เล่น
โอ้ยแม่งติดกระเป๋าไม่ยิงดิ
เดี๋ยวดิเป็นทั้งเนี่ย
User disconnected from your channel.
หน่อยนึงอ่ะ
อย่างนี้ได้ปะล่ะ เมื่อกี้มันเข้าชิงตรงนี้เนี่ยตรงเสาพอดีอ่ะปาเลยมันนิดนึงอ่ะมันจะลงหน้าเอนะว่า
เหรอ ออกขวาหน่อยนึงเหรอ
ขวานิดเดียวนะเพราะว่าถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันติดตรงขอบ ติดคานติดคาน
พลาดนะ ติดนะอันนี้ขยับหน่อยงั้น เพราะเวลาระเบิดผมตกมันตกเลยตกระเบิดเลยอ่ะมันไม่มีวิเป็นระเบิดไวไง
ก็อันแรกตกตรงนี้อันที่สองตกตรงนี้
ก็
ควันตกตรงนู้น
ว่าจะให้เนี่ย ปลาลงนี่ ปลาฝั่งนี้